อันนั้นอีกแล้วว่ามันว่าเขาเล่นกันยังไงเพราะอันนั้นนะผมน่าจะพูดผิดพลาดนะครับ ดับแรก นะครับ ผี ไม่ก็คือมันจะมีกล้องให้เราอยู่ดูอยู่ใช่ไหมแต่ค่า anxiety หรือค่ากลัวมันจะมีสิทธิ์ให้เราตายก็ได้นะครับทุกคนไปดูกล้องเพื่อมาลดนะครับ เพราะที่ผมเริ่มใหม่หมดเลย ข้อที่สองก็คือ การดูว่าผีมาหรือยัง นี่ในด่านนี้ครับด่านไหนก็ได้ที่เราเราจะไม่รู้นะด่านนี้ ก็คือเสียงที่ผีมามันจะมีสองมีหนึ่งนะ นั่นคือเปิดประตูถ้ากระจกมาให้เราแอบ ถ้าเราเห็นกระจก แต่แต่ลองสมมุตินะถ้าเกิดห้องถ้าเกิดเราเห็นห้องเก้าแสดงว่าเราแอบได้เลยแต่ถ้าเห็นแต่เราไม่เห็นก็คือ ก็เต็มตัวเหมือนกันเลยก็คือห้ามไฟกระพริบก็คือมันมา แต่ถ้าเป็นบ้านอะ มันจะมีแจ้งเตือนอยู่นะครับนั่นคือเสียงเคาะเสียงเดิน หรือว่าดูกล้องก็เห็นมันก็ได้นะกล้องหก เห็นมาว่าว่ามันใกล้จะมาถึงแล้ว แล้วเราต้องไปแอบในตู้แล้วอย่าลืมเราต้องปิดไฟด้วยนะถ้าเรามีปิดไฟมันจะเห็นเรา ที่ที่เขาเขียนไปเมื่อกี้นั่นคือ อย่าให้มันเห็นเราใช่ ตามนั้นนั่นแหละที่มันที่ที่แบบมันที่แบบ มันตั้งว่าอย่าให้มันเห็นอย่าแล้วผมมีอันนึงที่ผมจะบอกไม่ได้ก็คือคือท่อท่อในแบบนี้นั่นแหละในด่านนี้ ด่านนี้ก็ต้องมีท่อใช่ไหมท่อที่มันอยู่ใกล้ๆประตูมันก็จะมาทางนั้นเหมือนกันแต่เพียงแค่ให้เรา ถ้ามันมาในท่อเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ให้เราปิดไฟแล้วอยู่นิ่งๆก็พอไม่ต้องไปแอบตู้ให้เราแอบตู้เท่ากับว่าตุย นะ ข้อที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แล้วช่างมันเถอะ ข้อนี้หลายๆคนน่าจะเคยพลาดมาแล้วนั่นแหละก็คือ ก็ข้อเออข้อเนี้ย มันก็ง่ายอยู่นะ ก็คือ เราต้องแบ่งตำแหน่งให้ก่อนว่าคนไหนอยู่ตรงไหน ว่าคนไหนคนไหนต้องอยู่เบอร์ตรงโทรตรงโทรศัพท์แล้วอีกคนนึงต้องมาอยู่ที่สวิตช์ไฟเผื่อถ้ามันมาไปให้เราปิดไฟ หรืออีกคนนึงไปเตรียมในฟิวเพราะว่าถ้าเกิดปิดถ้ามันไฟมันฟิวมัน มันมันหมดใช่ไหมมันถึงมันดับอ่ะให้เราไปเปลี่ยนคนนึงคนที่สี่เขาไปเปลี่ยน แล้วอีกคนนึงคนคนที่อยู่ในโทรศัพท์หรือคนที่อยู่ในสวิตช์ไฟก็ได้ให้ไปเปลี่ยนใครสักคนหนึ่งอ่ะ สวิตช์ไฟน่าจะใกล้ที่สุดแหละ คนที่อยู่กับสวิตช์ไฟ หรือว่าคนที่อยู่ในตรงเออโทรศัพท์ก็เหมือนกันแต่ถ้าในหนานี้ มันต้องรอให้เจ็ดโมงนะ ไม่ใช่เหมือนกับใน Five Nights at Freddy's ที่ให้เรารอหก หกโมง เพราะเจ็ดโมงผมรู้นะ ผมไม่รู้ว่าเจ็ดโมงมันเช้ามากหรอ ก็คือเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ต่อไปผมก็จะมาบอกเทคนิค เออผม ผมพูดถึงด่านไหนก่อนดี ด่านปั้นไหม ด่าน ด่านนี้ปั้น ด่าน ด่านผมอ่านไม่ออกนะกัน ขอด่านเป็นด่านออฟฟิศ ด่านนี้ก็จะมีผีตัวหนึ่ง ก็คือตัวเดิมเลย ตัวที่มันอยู่ในบ้าน และตัว และตัว ตัวตัวเนี้ยน่ะ ตัวที่สองมันจะอยู่ในแมปในด่านนี้ ซึ่งด่านนี้อ่ะ ไม่รู้มันยากหรือเปล่า นะ นี่คือ ถ้าเกิด ถ้าเกิดทุกคน ทุกคนฟังผมนะ ถ้าทุกคนได้เสียงคำรามนะ มีสอง มี มีสองแมป คือสองนี้ ถ้าทุกคนได้เสียงคำรามนะ ไม่เป็นไร มันอยู่ในห้องสาม ห้องสามมันจะคำราม ห้องสามมันจะคำรามทันทีเลยนะเมื่อถึงด่านนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าห้องเนี่ย มันคำรามที่ห้องหนึ่งหรือเปล่า หรือคำรามในห้องห้า ห้องหนึ่งเป็นห้องทางเดิน ห้องก็เป็นทางเดินเหมือนกัน
คุณแววไปหาคุณต้อยถึงบ้านไหมคะ ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ผมไม่รู้นะว่า ด่านนี้มันยังเล่นยังไง เพราะด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลย แล้วคือผมก็ต้องไปดูจัม จัมสแกร์มันไม่มีนะครับทุกคน อืม ซึ่งด่านนี้ผมก็ไม่รู้ งั้นขอ งั้นผมไปดู YouTube เผื่อเข้าใจนะครับ
คุณจิ
ขอ
ประสบการณ์เรื่องนี้แล้ว คุณจิ
เอ้ย อย่าเพิ่งขอเราตัวไปก่อนนะ ก็คือถ้าเราปิดไฟเราจะเพิ่มความกลัวมากหรือค่า intensity อะที่มันเขียนเขาว่าค่ากังวล แต่ค่ารับรู้เราไม่รู้นะว่ามันเหมือนกันไหม ถ้าเราถ้าเกิดเรามีค่ากังวลเยอะไปเป็นหนึ่งร้อยอ่ะ เราจะมีสิทธิ์ตุยได้เลยนะครับ ให้ทุกคนดูกล้อง เพราะถ้าดูกล้องมันจะหายทันทีแล้วมันมันก็จะลดลง ปานประมาณ ประมาณนั้นนั่นแหละใช่ แต่ถ้าทุกคนคิดว่า ทุกคน ก็คือผมมีอะไรเรื่องจะเปิดบอก ถ้าเกิดใครเล่นไม่เปลี่ยนก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วใครเนี่ย โอเค งั้น เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เดี๋ยว อี พี สองจะมาต่อนะ